สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้ปีกสองเตื้อเนาะ
เจ้า
ต่อไปท่าจันทร์ทรงกลดก็คือ หนึ่ง ขึ้นระดับเอว สอง ระดับไหล่ สาม ระดับมือบน สี่ หน้าตรง ห้า หก เจ็ด ต่อไปท่าวันทา ท่าไหว้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนาะ ท่าบัวบาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนาะ ต่อไปท่าแบกสลุง หนึ่ง สอง สาม กับหักแขนมาอี้ เหมือนท่าเฮาแบกสลุงอะ สี่ ห้า หก เจ็ด เวลาเปลี่ยนก็เหมือนกั๋น แบบสลุงก็ หนึ่ง หยิบ หยิบอีก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ต่อไปท่าตากปีกก็บ่ต้องเยียะหยังนักอะ ม้วนมือสะบัดปีกออกเนี่ย หนึ่ง สอง มือจนกั๋นนี่ แล้วสามก็แหวกม่านออกเนี่ย เนี่ย ต้องไปม้วนมืออย่างสักอย่างอะ สี่ หน้าตรง ห้า หก เจ็ด พอลงพักก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ต่อไปท่านางเกิ้งนะ ลง ท่านางเกิ้ง ท่านางเดินนั่นแหละ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถ้านางเกิ้งปิ๊ก หนึ่ง บ่ต้องสอดอย่างสักอย่างอะ หนึ่งก็เดินจีบมาอิ่มได้ หนึ่ง สอง สาม ถึงปล่อยจีบ สี่ ห้า หก เจ็ด พอนางเกิ้งเสร็จ ก็ท่าแบกขันโตก หนึ่ง จีบขึ้นอีก สอง สอดจีบขึ้น สาม ปล่อยจีบ สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้สองรอบเนาะ พอท่าแบกขันดอกก็คือ เอาค่ะ แบกขันดอกแล้วก็ หนึ่ง บีบจีบอีกก่อน สอง ก๋ายหน้าตั๋วเก่า สาม แบกขันดอกอีก สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วเปลี่ยนก็คือ หนึ่ง สอดบ่ดาย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ต่อไปก็จีบกังหันร่อน หนึ่ง บ่มีอะหยังสักอย่างกับมืออะ เคลื่อนแขนบ่ดาย สอง สาม เนี่ยแขนตึง ตึงทั้งสองข้างเลย สี่ ห้า หก เจ็ด เวลาเปลี่ยนก็คือ หนึ่ง หนึ่ง สอง มันอยู่ตังหน้านี่ แล้วสาม จักแขนออกตึง สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็พอเวลาจะพักก็คือปล่อยจีบ หนึ่ง แล้วมือก็บ่ต้องหยังอะ ปล่อยจีบอิ้นได้ แล้วสอง หยิบจีบ สาม ส่งจีบ สี่ ก้าวหน้า ห้า ก้าวไขว้ หก ก้าวหน้า แล้วก็เจ็ด ชิด ทีนี้ต๋อนสุดท้าย ต๋อนสุดท้ายตี้พิกั๋นตะกี้นะ อันแรกขึ้นบัวชูฟักแปลงก่อน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สาม ปล่อยมือได้ สี่ ห้า หก เจ็ด เวลาเปลี่ยนก็เหมือนกั๋น หนึ่ง เดินมือจีบมา สอง ก๋ายด้านหน้านี่ แล้วก็เถิงสาม ตั้งจีบ บัวจูฟัด สี่ ห้า หก เจ็ด ตะเกียบตี้ผิดกั๋นก็คือ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ตั้งท่าสอดสร้อย สี่ ห้า หก เจ็ด เวลาเปลี่ยนก็ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยจีบ ตั้งท่า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ต่อไป ท่าพระรามกรมศรเนาะ หนึ่ง สอง นะ สอนไป สอง สาม ยืนคันธนู สี่ บ่ใจ้อี้นะ เนี่ย 45 องศา ห้า หก เจ็ด และแหมกำก็เปลี่ยน หนึ่ง ข้างตี้จีบแบบปล่อยลงอี้ แล้วข้างตี้ตั้งวงก็จีบคว่ำลง สอง จับสายธนู สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ลงท่าก็เหมือนกั๋น เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ขึ้นจันทร์ทรงกลดเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปล่อยนะ รอบนึ่งเนาะ สมมุติว่ารอบนี้เฮาจะไหว้ละ สี่ ห้า หก เจ็ด ไหว้เลยนะ หนึ่ง เก้า สอง สาม สี่ ก้าวหน้า ห้า ก้าวหน้า หก ย่อ เจ็ด แล้วก็ค่อยๆ ยืด ยืดลง